วันนี้ก็จะมาแนะนำการติดตั้งแอปนะครับ แล้วก็เอาไว้ setup นะครับ ก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดคำว่า ewelink นะครับ ก็คือเราจะใช้เว็บแอป ewelink นะครับ elink link นะครับ เห็นไหมครับ ewelink นะครับ อันนี้ก็เลือกดาวน์โหลดไป จะเป็นตัวสีฟ้าๆแล้วมีรูปตัว E นะครับ แต่พอดีผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนที่จะใช้นะครับ ต้องสร้างรหัสใหม่นะครับ มันเหมือนเป็นไลน์ของใครของมัน หรือเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเราสามารถสมัครเครื่องเดียว แล้วก็เอาไปใช้หลาย ๆ เครื่องก็ได้ หรือสมัครเครื่องนี้เอา password user เครื่องนี้ไปใช้เครื่องอื่นก็ได้นะครับวิธีการก็คือสร้างบัญชีใหม่ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็น Thailand นะครับ อันนี้ผมเลือกไว้แล้ว Thailand นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ วิธีการลงทะเบียนเนี่ยมี 2 รูปแบบก็คือใส่เบอร์มือถือแล้วก็อีเมลนะครับ ซึ่ง Android นะครับ ผมว่าไม่ยากนะครับ แต่ถ้า iOS นะครับ ผมลองแล้วมันจะยุ่งยากนิดนึงก็คือ เราไปสมัคร password แล้วก็ user ของเครื่อง Android นะครับ แล้วก็สมัครเสร็จได้ user และ password แล้วค่อยเอาไปล็อกอินในเครื่อง iOS นะครับ แต่นี้ผมจะใช้อีเมลนะครับ ก็สมมุติอีเมลใส่เข้าไป .com นะครับ ถ้าเรายืนยันไปนะครับ มันจะส่ง OTP ไปนะครับ อันนี้คือ user นะครับ มันจะมีเวลาประมาณ 60 วินาทีนะครับ มันจะส่งเข้าไปเมลเรา แล้วก็เอารหัสมาป้อน แล้วก็เราตั้งรหัสผ่าน อันนี้คือเป็นรหัสของเรานะครับ นะครับ ก็จะตั้งไปแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะได้ password ก็คือเราตั้ง password ตามที่เราตั้งนะครับ ทีนี้ password เราก็จะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ขออนุญาตปิด password นิดนึงนะครับ ครับ อันนี้ถ้าเราใส่ไปแล้วนะครับ password นะครับ เราก็มันน่าจะให้ติ๊กตัวนี้นะครับ ข้างล่างนี้นิดนึงนะครับ I have to list accept the เงื่อนไขอะไรเงี้ยนโยบายก็ติ๊กเข้าไป แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เข้าสู่ระบบแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็แชร์ให้คนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งนะครับ เราก็มาอันดับแรกก็คือเปลี่ยนเป็น Wi-Fi นะครับ ตั้ง Wi-Fi นะครับ ให้เป็นแบบ 2.4G นะครับ เพราะอุปกรณ์ Wi-Fi เรารับได้แค่ 2.4G 5G ไม่ได้นะครับ แล้วก็มาเปิดแบบตำแหน่งนะครับ เปิดตำแหน่งให้เขานะครับ เพราะเวลา sync หรือ setup นะครับ เฉพาะเครื่อง host เท่านั้นนะครับ เครื่องอื่นไม่ต้องทำนะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่อุปกรณ์นะครับนี่ครับ อุปกรณ์ที่จะรับสัญญาณ Wi-Fi จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ผมจะติดไว้บนหลังมอเตอร์นะครับ เปิดฝาไปก็จะเจอนะครับถ้าคร่าวๆเนี่ย ชุดนี้จะเป็นชุดที่ไฟเลี้ยงนะครับ ชุดนี้ก็คือชุดที่จะเอาสัญญาณไปใช้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วจะมีอยู่หนึ่งปุ่มสองปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นตัวปุ่ม setup นะครับ ทีนี้ผมจะเอามาทดสอบตรงนี้นะครับ ก็คือผมจะใช้ไฟเลี้ยง มันสามารถใช้ไฟเลี้ยงจาก 5 โวลต์นะครับ ก็ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เสียบ มินิ USB เข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ อันนี้เอาไฟเข้านี่ครับ เห็นไหมครับ เสียบปลั๊กนะครับ ปึ๊บ ผมเสียบไฟนะครับ โอเค เห็นไหมครับ สัญญาณไฟก็จะมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้พร้อมใช้งาน ถ้าเขาไม่ได้ setup นะครับ ไฟเขาจะกระพริบแบบนี้นะครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ให้กดตัวปุ่มตรงนี้นะครับ ไว้ 5 วินาทีนะครับ แล้วสัญญาณไฟเขาจะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะกดนะครับ อันนี้ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตนะครับ เพราะไฟที่มาเลี้ยงบอร์ดทุกตัวเนี่ยเป็นไฟกระแสตรงนะครับ ไฟแค่ <coughs> 24 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์ ไฟ 5 โวลต์นะครับ ไม่ช็อตนะครับ เราจะจับตรงไหนได้นะครับ ไม่ช็อตนะครับ ผมกดไป 5 วินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สังเกตว่าไฟมันจะกระพริบกระพริบเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยคือถือว่าใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าโปรแกรม ewelink ครับสำหรับเครื่อง host อย่างเดียวนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ เห็นไหมครับ บวกตรงนี้กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก <coughs> จับคู่อย่างเร็วนะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มอุปกรณ์ <coughs> ดู Wi-Fi นะครับ ว่าใช่ Wi-Fi ของเราไหมครับ แล้วก็ password ก็คือเราก็บางทีเราก็ต้องใส่เข้าไปนะครับ password Wi-Fi ให้มันนะครับ เพื่อจะให้มัน cloning password เข้าไปที่อุปกรณ์นะครับ <coughs> ทีนี้มันจะมี 4 ขั้นตอนก็คือค้นหาอุปกรณ์ ดึงข้อมูลอุปกรณ์ แล้วก็ลงทะเบียนอุปกรณ์ แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าเครือข่ายนะครับ ถ้าครบ 4 ขั้นตอนเนี้ยภายในเวลาประมาณสัก 180 วินาทีนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะเกิดการ sync สำเร็จนะครับ อันนี้สำเร็จแล้วครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ทำอีกรอบหนึ่งโดยอาจจะต้องเอาตัวมือถือของเราเนี่ย <coughs> ไปใกล้ๆกับเครื่อง Wi-Fi นิดนึงนะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมย้อนกลับไปใหม่นิดนึงนะครับ เผื่อไม่ทันนะครับ อันนี้ไฟไม่กระพริบนะครับ เราก็ถ้าไม่สำเร็จนะครับ เราก็มากดตัวนี้ใหม่นะครับ กด 5 วินาทีนะครับ ให้สัญญาณไฟมันเปลี่ยนจากตัวนี้ไปให้เป็นกระพริบนะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณที่จับนะครับ ไฟมันจะกระพริบประมาณนี้ เรากดไป 5 วินาที 1 2 3 4 5 นะครับ เห็นไหมครับ จนกว่าไฟที่กระพริบทีๆอย่างเงี้ยมันจะเร็วขึ้นโอเค จากนั้นเราก็มากดปุ่มที่โปรแกรมนะครับ ewelink กดปุ่มเข้าไปปุ๊บเร็วๆนะครับ จับคู่นะครับ เลือก1อุปกรณ์นะครับ ใส่ Wi-Fi ข้อมูลรหัส Wi-Fi ให้ตรงนะครับ แล้วก็รอนะครับ ช่วงนี้ถ้าไม่ค่อยดีนะครับ เอามือถือเนี่ยวิ่งไปหาเราเตอร์ Wi-Fi ให้ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อจะให้สัญญาณเนี่ย อันนี้มันโคนเร็วนะครับตึ๊ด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 ภายใน 180 วินาที ถ้าไม่สำเร็จก็คือมันจะ fail อันนี้สำเร็จ ทีนี้เราก็มาตั้งชื่ออุปกรณ์นะครับ อันนี้จะเรียกว่า door 1นะครับ D W O R door 1โอเคนะครับ เราจะตั้งชื่อ door 1อันนี้จะติ๊กไว้อยู่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ติ๊กก็ได้ผมเป็น other ไปก็เสร็จสิ้นนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหม door 1ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ มันจะมี2ปุ่ม ปุ่มเล็กๆนะครับ เราสามารถกดได้นะครับ เห็นไหมครับ กับปุ่มใหญ่ๆ กดเข้าไปทีนึงนี่ครับ เห็นไหมครับ กดประมาณนี้นะครับ อันดับแรกสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณนี้ซิงก์กันแล้วนะครับ ประตูรีโมทเขาต้องการแบบนี้ โหมดนี้ก็คือมาที่ไข่ปลานะครับ เห็นไหมครับ ไข่ปลาเสร็จ อันดับแรกมาตั้งตรงนี้เลย มาตั้งหน่วงเวลานะครับ มาติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เป็นหน่วงเวลานะครับ เป็นไฟกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งหน่วงเวลาแล้วก็มาติ๊กตรงไฟกระพริบนะครับ แล้วก็จัดเก็บนะครับ ต้องมาตั้งตรงนี้ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราเซตเข้าไปใหม่นะครับ โอเคนะครับ เซตเข้าไปแล้วนะครับกดดูเห็นไหมครับ มันจะมีสัญญาณขึ้นอย่างนี้นะครับ ประตูรีโมทมันต้องการสัญญาณ trig นะครับ มันไม่ได้การต้องการกดแช่นะครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณ trig เฉยๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟขึ้น โอเค นี่คือใช้ได้นะครับ อันนี้คือถือว่าเราใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนติดตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ไปสอนวิธีแชร์พร้อมกัน อันนี้ผมมาเนี่ยครับ มันจะเป็นกล้องแบบ sync กับโปรแกรมเดียวกันนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นรุ่น indoor นะครับ ก็คือตากฝนไม่ได้นะครับ ตัวที่สั่งมากำลังมานะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟก็เสียบปลั๊กไฟทั่วไปนะครับ อันนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วทีนี้เราพยายามหาสัญญาณตัวที่เป็นปุ่มรีเซ็ตซึ่งตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่เครื่องอื่นอาจจะอยู่ที่อื่นนะครับ มันจะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่นะครับ เรากดไปประมาณสัก10 วินาทีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ลองฟังเสียงนะครับ มันจะขึ้นคำว่า reset successful หรือสักอย่างนะครับ ลองดูก่อน ไม่รู้
Connected. Welcome to use Cloud Camera.
ใช้ ewelink อย่าลืมนะครับ เครื่อง host นะครับ ต้องตั้ง Wi-Fi แล้วก็เปิดตำแหน่งให้เขาแล้วก็มาตรงนี้นะครับ ทีนี้เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จับคู่ด้วยเสียงนะครับ ไม่ใช่จับคู่แบบนี้ ต้องจับคู่ด้วยเสียงนะครับ ถัดไปนะครับ ใส่ password Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมี 4 ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 อันนี้ก็ปล่อยให้มันจับสัญญาณไปนะครับ มันต้องทำครบ 4 ขั้นตอนนะครับ คือตอนนี้มันไม่ต้องการ Wi-Fi เท่าไหร่นะครับ แต่มันต้องการเสียงตรงนี้ให้ใกล้กันนะครับ พยายามให้ใกล้นะครับ คือตอนตั้งค่าเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งไกลนะครับ เราจะเอามาตั้งใกล้ๆเราเสร็จแล้วค่อยเอาไปให้ช่างไปติดตั้งบนที่สูงก็ได้นะครับ ก็คือถ้าติดตั้งเสร็จแล้ว password ไม่เปลี่ยนนะครับ Wi-Fi ที่เดิมนะครับ มันก็จะใช้ได้นะครับ ไม่เจอแล้วครับ ไม่เจอผมขออนุญาตยกเลิกก่อนนะครับ มันช้าไปนะครับ เอาใหม่นะครับ มาเริ่มใหม่ก็คือเรามา reset ตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ปุ่ม reset นะครับ กดไป
Reset success.
เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่า reset successful นะครับ ถ้าฟังออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นคำว่าWi-Fi connected นะครับ รอให้มันเรียกหา Wi-Fi ก่อนนะครับ คือ reset เสร็จมันต้องบูตเครื่องมือมา แล้วก็พร้อมรับสัญญาณ Wi-Fi อะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ปล่อยมันเรียกอีกทีหนึ่งกันนะครับ ต้องรอให้เขาเรียกนิดนึงนะครับ
Please use mobile phone for Wi-Fi configuration.
เห็นไหมครับ มีคำว่า Wi-Fi Wi-Fi แล้วก็กดบวกไปนะครับ แล้วก็จับคู่ด้วยเสียงนะครับ ปึ๊บเข้าไป ใส่เข้าไป password ใส่เข้าไป ปล่อยเขาเรียกกัน
Wi-Fi recognized set success.
คือตัวนี้ต้องเอาไปใกล้ Wi-Fi นะครับ แล้วเครื่องเนี่ยต้องเอามาใกล้กับตัวนี้ครับ เพราะเขาจะจับสัญญาณด้วยเสียงกันนะครับ
Please wait for Wi-Fi connecting. Please wait for internet connecting. Internet connected. Welcome to use Cloud Camera.
เห็นไหมครับ ถ้าได้เห็นไหมครับ มันจะวิ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดสี่ช่องได้นี่ถือว่าสำเร็จนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะ cloning password Wi-Fi ที่เราตั้งให้เขาที่เราแชร์ Wi-Fi ไว้เข้าไปอยู่ในเครื่องนี้นะครับ อันนี้เสร็จสิ้นเหมือนเดิม แล้วก็มาตั้งชื่อ แคมประตูหนึ่งนะครับ นี่คือเราจะแล้วแต่เราจะตั้งจะเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ ประตูหนึ่งประตูหน้าบ้านแล้วกันนะครับ หน้าบ้านนะครับ โอเคไหมครับอยู่ในหมวดไหนก็แล้วแต่นะครับ โอเคสำเร็จเห็นไหมครับ แล้วก็ดูได้นะครับเห็นไหมครับ กล้องก็จะขึ้นมาประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับก็จะเป็น อันนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ พวกนี้มันต้องไปหัดเล่นไม่น่าจะยากครับ มันจะสามารถฟังเสียงได้นะครับคุยเสียงเข้าไปได้นะครับฮัลโหลฮัลโหลใครมาข้างหน้าครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ
ถ่ายรูปได้ด้วย
ถ่ายรูปได้นะครับ บันทึกวิดีโอได้ดูย้อนหลังได้นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะครับ เราจะถอดปลั๊กหรือปิดไฟเนี่ย เราเสียบกลับมาเนี่ย มันก็จะทำงานได้ปกตินะครับ เพราะรหัส Wi-Fi รหัสอะไรที่เราบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ มันจะบันทึกอยู่ กล้องก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามีก็คือ door หนึ่งกับแคมราก็คือ cam ประตูหน้านะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ ถ้าประตูหน้าเนี่ย เราสามารถเปิดได้สองที่ก็คือเปิดปุ่มเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำงานนะครับ กับเปิดปุ่มใหญ่ ๆ ข้างหน้านะครับ ก็กดอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราอยากได้กล้องแล้วก็ดูประตูพร้อมกันก็คือมากดตรงรูปกล้องนะครับ แล้วก็มาติ๊กนะครับ เห็นไหมครับ มีเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จัดเก็บเข้าไปนะครับ มันจะดึงกล้องขึ้นมาพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดประตูรีโมทนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นประตูเลื่อนพร้อมกับเราเปิดประตูเลยครับนะครับ ถ้าเรากดแบบปุ่มใหญ่นะครับ มันจะดึงภาพขึ้นมากดตึ้ง เห็นไหมครับ ประตูมันก็จะเลื่อนให้เราเห็นนะครับ มันข้อดีก็คือจะได้รู้ว่าใครอยู่หน้าบ้านนะครับ แล้วสองก็คือว่ามีอะไรกีดขวางประตูไหมเกิดอันตรายไหมเราจะได้ดู เพราะบางทีเราเปิดผ่านประตูนะครับ มันเราไม่อยู่บ้านเราอยากให้คนอื่นเข้าได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนดูได้ด้วยว่าใครเข้าใครออกนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามีกล้องกับประตูนะครับ เอาประตูก่อนนะครับ มันมีปุ่มสามขีดนี้นะครับ มันสามารถแบ่งปันให้ทุกคนได้นะครับ ที่สมัคร User ไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะแชร์ไปที่แบ่งปันให้ผู้ใช้ ewelink นะครับ แล้วก็บัญชีก็คือ User ที่เราสมัครนะครับ อันนี้ผมจะแชร์ให้กิฟนะครับ กิฟ gmail .com นะครับ อันนี้คือจะแชร์ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการแชร์ เดี๋ยวจะขึ้นสัญญาณเตือนนะครับ แล้วผมก็จะแชร์ตรงไหนด้วย แชร์กล้องด้วยนะครับ ก็คือแชร์กล้องด้วยนะครับ สามปุ่มนี้นะครับ แบ่งปันนะครับ ไปที่ ewelink นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ คือ user เนี่ย ใครที่มี user ก็สามารถแชร์ได้หมดเลยครับ ft.insure@gmail นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็แชร์ได้เลย สมมุติเราไม่ชอบใครเนี่ย มันจะมี 10 คนหรือ 20 คนเราไม่ชอบใครแล้วก็ลบทิ้งได้นะครับ ยกเลิกแชร์นะครับ เหมือนคนที่เป็น host เนี่ยก็มีอำนาจที่จะสั่งการได้นะครับ อันนี้ผมแชร์ไปให้กิฟต์แล้วนะครับ ผมมาดูเครื่องของที่แชร์ไปนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นตึ้งแจ้งเตือนว่ามีการแชร์นะครับ ก็จะมีการกดยืนยันอีกทีนึงนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีดอหนึ่งกับแคมประตูหน้าเหมือนกันนะครับ ดอหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราแชร์ไปของเราประมาณไหนของเขาก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ หรือถ้าไม่มีนะครับ สมมุติถ้าเขาไม่มีนะครับ สมมุติไม่มีนะครับ ก็มาเพิ่มเองนะครับ ติ๊กเพิ่มเองได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ พอเราแชร์มาสองตัวละเห็นไหมครับ ก็สามารถดูได้ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ จะกดเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ก็เหมือนกดด้วย กดเครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดเหมือนกันทำงานเหมือนกันนี่ครับ ก็ประมาณนี้ไม่ยากง่าย ๆนะครับ ก็เครื่องนี้ก็สามารถดูคาเมล่าได้เหมือนกัน สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ แต่ host เนี่ยสามารถลบได้จะให้ใครดูอยู่ใครไปนะครับ แต่ของเครื่องที่เราแชร์มาจะไม่มีโหมดคำว่าแบ่งปันนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีโหมดคำว่าแบ่งปันนะครับ โอเค อันนี้มันก็จะตัดบางฟังก์ชันไปนะครับ แต่ถ้าส่วนของ host นะครับ มันจะมีคำว่าแบ่งปันเห็นไหมครับ สามารถแชร์ให้ใครก็ได้นะครับ จะ 10 เครื่อง 20 เครื่องไม่มีปัญหานะครับ เลขตัวหนึ่งนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ ก็ดูสถานะนี่ครับ การแจ้งเตือนนะครับ ก็เหมือนการกดทุกครั้งใครกดมันก็จะแจ้งเตือนมา แต่จริง ๆ มันก็อาจจะรำคาญนิดนึงนะครับ แต่มันก็สามารถใช้ได้ ว่าใครกดเข้าบ้านเราบ้างนะครับ มันก็จะมีบันทึก record ได้นะครับ สมมุติอันนี้กดนะครับ มันจะส่งแจ้งเตือนมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตึ้ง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 มาแล้วครับ เห็นไหมครับ มีการกดอุปกรณ์นี่ครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ สถานะแจ้งเตือนเห็นไหมครับ เนี่ยที่เปิดมา ถ้าเราอยากรู้นะครับ ถ้าไม่อยากรู้ก็ปิดไปนะครับ ผมขอดูแจ้งเตือนข้อมูลการใช้งานนะครับ ก็มาดูข้อมูลการใช้งานนะครับ ปึ๊บ มันจะบันทึกให้เห็นเลยว่า มีการเปิดตอนไหนเวลาไหนเนี่ยครับ ครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ครับ อันนี้มาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับกรณีที่เป็น host นะครับ ตัวฟังก์ชันที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งก็อาจจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ scene นะครับ อันนี้เป็น scene นะครับ เราสามารถสร้างฟังก์ชันขึ้นมาง่าย ๆ นะครับสำหรับควบคุมอุปกรณ์เราก็อาจจะเป็นบวกนะครับ แล้วก็เพิ่ม วิธีง่ายๆ คืออาจจะมีแบบตั้งเวลา 9 โมงของทุกวันนะครับ ให้ทำอะไรนะครับพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย อุปกรณ์อัจฉริยะอะไรเงี้ย อันนี้ผมเลือกแบบแตะเพื่อทำงานแล้วกันนะครับ อันนี้ถ้าเราแตะหนึ่งครั้งมันให้ทำอะไร เงื่อนไขก็คือ ผมจะให้อุปกรณ์อัจฉริยะก็คือดอหนึ่งเนี่ยนะครับปุ๊บให้ทำอะไร ให้เปิด เพราะมันมีสัญญาณแค่เปิดติ๊กสัญญาณติ๊กไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ให้มันหน่วงเวลาไว้นะครับ หน่วงเวลาไว้สัก 5 วินาทีอะไรอย่างเงี้ยครับปุ๊บ แล้วก็ให้ดอหนึ่งนะครับ ปิดก็ได้นะครับ ก็คือสัญญาณเดียวกันนะครับ ปิด ตั้งชื่อ อันนี้ก็คือ เปิด ประตู แค่ พอ ออก ถ้าประยุกต์ใช้กับประตูนะครับ ก็คือเปิดประตูแค่พอออกก็หมายความว่าเราไม่อยากเปิดประตูให้มันสุดนะครับ แต่เรา ขี้เกียจกดหลายทีก็คือกดทีนึงก็ เหมือนเปิดไปสัก5 วิแล้วก็หยุดนี่ครับเนี่ยดูสังเกตนะครับ กดทีนึงนะครับ ตัวนี้ต้องเอาเปิดเหมือนเดิมครับ ต้องเป็นเปิด2ตัวนะครับ เพราะเราใช้แค่สัญญาณทิกนะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยประตูเปิด ตื้อ5 วิ ประตูก็จะปิดนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ ให้มาโชว์ ข้างหน้านะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมาหน้าหลักนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะกดประตูดอหนึ่งนะครับ กดอย่างนี้ หนึ่งครั้ง ตื้อแล้วก็หยุดประตูนี่ครับ เราอาจจะใช้ฟังก์ชันนี้เสริมก็คือ เราอยากออกไปซื้อกับข้าวนิดเดียวเราไม่อยากเปิดสุดนะครับ ก็กดตรงนี้ ตึ๊ก เปิดแล้วมันก็จะปิดเอง ไม่ใช่ปิดเองมันก็จะเปิดแค่พอประมาณนะครับ ให้เราเดินออกได้อะไรเงี้ยแต่ตรงนี้จะทำได้แค่ host อย่างเดียวนะครับ ก็ลองไปเล่นฟังก์ชันอื่นได้นะครับ ก็อย่างตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะมีตั้งเวลานะครับ จะให้มันเปิดปิดตอนไหนอะไรเงี้ยครับ จะให้ตั้งเวลากี่วินาทีอะไรเงี้ยก็ลองดู แล้วก็มีวนลูปนะครับ อันนี้สามารถเล่นได้หมดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลองดูนะครับ โอเค สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ